สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผม ตามคำเรียกร้องตามคำเรียกร้องก้องปีแมมนะพี่แมมจ้า พี่แมมจ้าพี่แมมจ้าพี่แมมนะครับพี่แมมพี่แมมพี่แมม พี่แมม พี่แมมเยอรมัน เพราะว่าน้องปูเป้ปูเป้ปูเป้ กินส้มนาว อร่อยมากเลย อากาศอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ร้อยกับร้อยร้อยร้อย น้ำจิ้มต่ำเอง แจกตัวเย็นไว้กับผมกล้ามาแล้วก็อย่าแหลกกินนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งปิ๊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 งใครไม่กดเอาใครไม่ใครไม่กดไลค์ให้นะเอาเอาตีนี่แจกจี้จี้จี้ดูแตก <laughs> ข้ามาอย่าลืมกดไลค์ตาปูกันนะครับนะไม่ตจนที่แม่ปูคำกันกดไลค์ไม่มีใครกดไลค์ตาปูเลย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะใครที่กดไลค์ก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ You come to enjoy with me video clip everybody ฮะ come on มาเลย เคยบ้านเรากับเคยเคยเคยปัดลุงเคยปัดลุง ยั่วๆจ้ะ อ้าปากอ้าปาก มะนาวนะมะนาวมะนาว มะม่วง เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แต่กินอะไรกันโรยที่ มะม่วงน้ำดอกไม้ กินมะนาวก่อนจ้ะ ใส่ลงไป ยั่ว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  ชุดแรกที่ว่าร้อยไม้ มะนาวจ้า หวานเป็นลมขมเป็นยานะจ๊ะทุกคนจ๋าใครไปเรียนแบบไปกินได้นะจ๊ะ ดีต่อสุขภาพ ดีกับทุกคนนะจ๊ะมะนาวยั่วๆจ้า มะม่วงน้ำดอกไม้ยั่วๆจ้า ร้อย อาปาก อ้าว เด็ด สองลูก remember มะนาวสองลูก น้ำจิ้มอร่อยที่สุดในสามโลกเลย อืม ร้อย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมตาปู Channel เสื้อ เสื้อรุ่น เรียนมัธยมปลาย พัทลุง สั่งไปแล้วไม่เคยได้ใส่ วันนี้ก็เลยใส่ใส่ออกสื่อจ้ะ อืม แช่ไปสองวันแล้ว มูเตรู อืม พี่แม่ม พี่แม่มกะปินะจ๊ะพี่แม่มกะปิสาวใต้จากจังหวัดตรัง อยู่เยอรมันนะ พี่แม่มเอ่อแม่มกับแม่ม แม่มอินเยอรมนีนะคะช่องแม่มอินเยอรมนีนะจ๊ะพี่สาว นี่จ้ะตามคำขอนะจ๊ะมะนาวนะจ๊ะ ส้มหน้าลูกหน้าบ้านเราพี่แม่มเออร้อย มาตา หาปาก อืม สองลูก มะนาวสองลูก ดีปรีดีปรีร้อยเสร็จเป็ดแสบวานแสบบง ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำมันน้ำตาลมะพร้าว ผสมกันใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำที่ต้มสุกแล้วนะ แล้วก็หัวหอมซอย ซอยยิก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  ซับไปเลยซอยไปเลยต้มม่วงเอ้ย หัวหอม ไก่ใส่แต่อะไรก็ใส่ไปเลยร้อยร้อยใส่หมากใส่ใส่หมากดี น้ำจิ้ม ไม่ได้ตำแบบ <coughs> ที่เขาตำก้ายนะมะมะม่วงมะม่วงว่านนะมะม่วงน้ำปลาว่านนะ ดีปลีเคย หัวหอม น้ำตาลมะพร้าวนะใส่น้ำซึ่งกับน้ำตาลทราย ใส่น้ำร้อนนะ เบะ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 ให้เข้ากัน แต่จะใส่กะปิเยอะ อร่อย อืม กินแล้วขี้แตก <laughs> เตรียมตัวเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเข้าห้องน้ำ ไปกินดูอร่อย กินน้ำเปลือก นะ มะม่วงน้ำดอกไม้ เปรี้ยวเกล็ดฟัน ร้อยเหรอ อืม กินกับเกลือก็ร้อย อ่ะน้องเกียว น้องเกียวมา น้องเกียว น้องอิ๋ว เอ่อยูริ ยูริ ยูริจังโกเบดา ใคร บรรดาที่รู้จักทุกคนมาจ้า โดยเฉพาะพี่แหม่ม แหม่มเยอรมันนะคะ แหม่มกะปิ in เยอรมัน นะคะ แหม่ม พี่แหม่ม in เยอรมัน ตามคำขอจ้า พี่สาว อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมแชร์น้องด้วยนะจ๊ะ พี่แหม่ม พี่แหม่มพี่สาวดัง ดังเวอร์วังอลังการแล้วจ้า ตอนนี้มีคนติดตามเป็นหมื่นๆแล้วจ้า ดีใจกับพี่สาวด้วย ตามคำขอเลยนะพี่สาวจ๋า แทบว่าแน่นอนพี่บอลเอ้ย ขี้แตกเข้าน้ำกับตะเลนนี่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าขี้แตกหรือเปล่า <laughs> เผ็ดด้วย เผ็ดทั้งเผ็ดหวาน คือหวานอะ หวานเป็ดเปรี้ยว หวานเป็ดหวานหวานอะ ฮะปะ พัทยาช่วงนี้ อากาศหนาว หนาวเวอร์ ถ้าไม่มีน้ำอุ่น รับรองไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวมาก คลิปนี้กิน คลิปกิน แค่นี้แหละ มะนาวสองลูกกินไปเมื่อกี้นี้ มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงน้ำดอกไม้ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า เดี๋ยวนี้ไว้กินต่อ ฮะ เลิศ หาที่ผมไม่เจอ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ